That I'm at an all time.
นะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด subscribe channel Darker Silent ด้วยนะฮะ channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft บน PC นั่นเองนะฮะ เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะครับนี่ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะฮะเป็น add-on เกี่ยวกับ bat นะครับผมในหรือค้างคาวนั่นเองนะฮะเป็นค้างคาว นักฆ่าหรือเปล่านะ Killer Bat เงี้ยมันเขียนว่าอย่างนี้นะน่าจะเป็น ค้างคาวนักฆ่านะครับผมนะฮะโอเคเมื่อเราเจอเจ้าค้างคาวนะมันจะทำการ อ้าวไม่ทำกูวะโอเคนะมันจะทำการยิงธนูใส่ผมนั่นเองนะฮะก็ซึ่งมันโหดมากเลยนะ ซึ่งถ้าเราลงเหมืองอะไรเงี้ยเราต้องอะไรวะเขาเรียกว่า ป้องกันหรือว่ายังไงอะระวังจากพวกซอมบี้ creeper skeleton อะไรต่างๆนานานะเราต้องมา ป้องกัน ระวังไอ้ bat อีกนะครับผมนะซึ่ง ผมจะลองปล่อยมันเยอะๆดูนะสำหรับลิงก์โหลด add-on เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะโอ้โหโอ้ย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 มึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหแม่งดูมันยิงดิ นะฮะก็ซึ่งมันจะเพิ่มความ hardcore ขึ้นหรือเปล่านะฮะซึ่งเวลามันยิงมันไม่ใช่ยิงทีละนัดนะมันยิงรัวๆเลยนะฮะก็ ดูดิดูลูกธนูดิลูกธนูแม่งเกลื่อนพื้นนะบอกเลย นะฮะก็สำหรับ add-on นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะอุ้ยกูจะตาย กูแดกแอปเปิลแป๊บ เอาตายเลยนะฮะก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้ว <laughs> เฮ้ยแล้ว เอ้า เห็นแล้วไหมเห็นไหมนะเอาแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วแกะมันเป็นอะไรวะ ไม่ไปดูใหม่แกะเป็นอะไรวะ เอ้า <laughs> นะก็ไม่เป็นไรคงไม่เป็นไรนะคงจะบั๊กหรือเปล่าหรือว่า Herobrine เข้าสิงวะไม่รู้ดินะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแกะ เอ้า เหี้ยแกะมันเกาของเขาด้วยอ๋อมันเป็นส่วนหนึ่งของ add-on นี้นะฮะก็เดี๋ยวขอมาลองหมูดิ หมูโอเคหมูปกตินะฮะ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ add-on นี้นะแต่มันชื่อ Killer Bat นะแต่เอ้า แล้วผมไม่รู้ว่ามันมีแน่ๆผมไม่รู้นะว่าเอ้า แล้วแกะมันเกี่ยวอะไรวะแค่ มันเป็นชื่อ Bat Killer นะฮะเอ้าแล้ว นี่มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยนะฮะก็สงสัยน่าจะเป็นอีกอันหนึ่งนะมันจะหมุนรอบตัวเราแล้วก็ทำการฆ่าเรานั่นเองนะบายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะรอบนี้ไปจริงๆแล้วนะฮะมึงจะไม่จบอีกพวกไอสัตว์ บาย เข้าดิ จะได้จบคลิป อ่ะทีนี้ไม่ฆ่า โอเค สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม